เฮ็ดละโงกเด้อ
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆ
สิลบใหม่บ่
มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้จ้า
วันเกิดเพิ่นกันสิเมื่อหั่นนะบ่ได้อยู่แล้วตั้งอันเอาของสิเมื่อแล้วจะนั้นจะสิคุยนำเพิ่นลืม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
อ่าพอแล้วปุ้ยพอแล้วขอบคุณหลาย
คือสิแซ่บ
สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องมาเด้อมากินแกงหน่อไม้ซุ่มกันจ้ามื้อนี้ ใส่เห็ดละโงก ใส่เห็ดขาว
ใส่แมง
กินแซ่บๆก่อนที่สิทำงาน ใส่แมงขนุนพร้อมได้พี่น้อง มันนะเทใส่ถาดเลย
โอ้ถึงย้อยห่างมึง เออ ตัดมาคุยเหรอ
อืมอืมแซ่บหลาย
อืม
คือมาเก่งบัดนะ ยับมา นางอ้อมันยันกล้อง
ก่อนทำงานพี่น้องพากันกินข้าว เตรียมของเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวจ้ะบัดนี้ แกงหน่อไม้สด โอ้ยคักคัก
ทางใด
โอ้ยฮ้อน
ลม
บ่ไหว อะไรเทที่ค่ะ
ติบข้าวมาไว้พี่พี่น้องติบข้าวกับบักใหญ่ สาวๆพากันย่านกันอ้วนเด้อสงสัยมื้อนี้ พากันกินแกงหน่อไม้ดีดอก
กินข้าว
เออย่านอ้วนมึงทรง มีแต่ผู้ใจจ้อยหุ่นดีๆได้พี่น้องผู้สาวร้านปูปลาจุ่ม
ทำไปทางคุณเด้อ จะจ้อยครับอะ ไปจ้อยครับประจุ
เจ๊จอย เป็นแม่พันธุ์ละจอยจอยแบบแม่พันธุ์
ไม่ต้องไก่
อันนี้สาวผู้อันนี้ สาวผู้ บ้านจันเพนเต่างอยอันนี้
ฮะ
ไทยภูเด้อพี่น้องอันนี้ผู้
ไทภูบอกไทภูหูกิน
อืม
อืม
เขาพูดงานแบบนี้อย่างนี้เนี่ย
อืม
เบิ่งไทยภูเขากินอะไร ไทยภูไทยย่อผู้ อันนี้ก็กระเลิ่งอันนี้
ยังหันมางี้อย่าบอกกะเลี่ยงเลยพอ
ว่าเฮาย่อเด้อเฮาบ่ได้ตะลึง
ย่อดักกระเลิงอยู่บ้านกระเลิง อันนี้สาวแมวสาวราชบุรีเด้อจ้าคนสวยอันนี้ค่ะ
กินเป็นมด
อืม
กินเป็นมด กินเป็นมด
น้ำมาเดี๋ยววะ
พนักงานของเฮาค่ะมีแต่สาวๆได้พี่น้องกันโอ้เฮ็ดงานเก่ง ขยันขันแข็งทีมเวิร์กได้ บ่อิ่มก็เอามาเติมอีก กินหลายๆ
สวยอยู่แล้วสิกินเอากินเอาแล้ว สวย
เออ ตอนมันอยากมากินกับน้ำ
แต่เขาว่าไม่ดีนะ กินข้าวน้ำคำกินข้าวน้ำคำ กินข้าวคำน้ำคำนะหมอบอก
มันเผ็ด
อร่อยสามลูก
หอมผักคะพี่น้อง ใส่แมงขนุนนำอ๋อใส่ไก่นำได้แกงไอ้แกงหน่อไม้เมืองสกลนะใส่ไก่ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าประเภทประเภทเนาะ
ไม่เผ็ด
เฮ้ย
ไม่เผ็ดหรอก ไม่ใส่กันหรอกเผ็ด
อันนี้น้องฟ้าและกะเลี่ยงนะพี่น้อง
พริกอะ พม่า
กะเลี่ยงกะเลี่ยง
พม่า
กะเลี่ยงเมืองสกลกะเลี่ยงมาตามอำเภอภูพานได้นี่เพิ่น
พม่าอยู่นี่พม่านะ
อ๋อ โอ้ยโอ้ยบ่มาแต่เขมรบ่
อำเภอภูพาน
อันนี้ก็เรียกอันนี้พม่า
จ้า
ทางเขมร
แนะนำเนาะอันนี้ลูกซอสศรีสะเกษยโสธรผู้ใดนี่เนี่ย
อันนี้เขมร
ไม่อย่างเกาะชายาไม่อย่างเกาะนี่ฮะ
ลิซ่า
ลิซ่า
โอ้ลิซ่าเด้อจ้าลิซ่าบ้านปูประจุม
ทางพี่มาจากย่างกุ้งนี่
ยังไม่
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
ลิซ่า สาวเพชรบุรีจ้ะเอ้ยราชบุรีเนาะพี่น้องโอ้ยกับข้าวเก่งนะสาวราชบุรีนี่
แต่ก็บ่สู้ลาวใต้พี่ดอก
มีมีมาจากหลายที่หลายบ่อนนะพี่น้องเอ้ย
อืมมาจากลาวใต้เด้อค่ะ
มาจากเขมราชบ่มา
เพียตรงงอยเพีย
อืม
ไทยราชบุรีก็กินปลาแดกเก่งใช่ไหม
เก่งบ่เก่งอ่ะเคียงข้างเลย
เพ่ข้าพเจ้า
เขาไม่ได้จ่าย
อุ้ย
ซาไปตักไปซา
กิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อค่ะ เตรียมไอ้กับข้าวกับน้ำเตรียมอาหารไว้ให้ลูกค้าแล้วก็บัดนี้ก็
มาเทอีก
กินข้าว
มาเทเลยครับเทเลย
เอาเอาอีกโอ้ยคุณน่ะพี่น้อง
ไว้ให้ยายเด้อ
เต็มหม้อ
ตักไว้ดีๆเนี่ยถ้วย
ไว้ยายลี่น่ะ
ได้ข้าวหมอยแล้ว
อืม
ลุ่มอีกดิ
หอมผักอีตู่หอมผักอัน
ก็ค่ะ
คะเนาะ
ไก่ก่อนนะ
รสชาตินิ่มนวล ฮ่าฮ่ากันติดเพชร อ้าปีเขียวเพชรนะ
คือบอกข้าวปุ้นมากิน
โอ้ขอเขาเพชรเพชรเพชร
เทข้าวปุ้นใส่ถาด
บอกกินอันนี้มันบอกผักดองเนี่ย
กิน
ไม่ได้ค่ะคือว่า
ไม่ตามใส่หอยเนาะ
มื้อนี้ยายปูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ